วันนี้จะมาให้อาหารปลาด้วยขนมปัง หอมอร่อยแต่กินไม่ได้ ปลากินได้ <laughs> อ่าไหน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 อยู่ตรงไหนเอาละ
เออ
เอาตัวตัวใหญ่นู้นตัวตัวใหญ่ก่อนเอาดูสองอย่างสองตัวใหญ่อย่าง
ฉีกเป็นชิ้นๆอ่า
อู้หนุนมาเพียบเลยนะ โอ้
นั่นนั่นขึ้นมาแล้ว
นี่ปลาอะไรนี่ปลาอะไรนี่
ไอ้นี่ไอ้นี่ปลาอะไรนะปลาช่อนใช่ไหม
ไหน
ไม่ไม่ใช่ปลาครับปลาครับ
ระวังระวังไปมันจะไปโดนปุ่มขาวนะโดนเอา ปลาคาร์ฟเหรอแล้วแล้วไอ้ไอ้ไอ้ปลาปลา
ปลาครับ ปลาครับ เนี่ยปลาดุกมาแล้ว
แล้วไอ้ปลาเหลืองเหลืองไอ้เหลืองเหลืองมันจะกินไหม
กินกินหมด
กินเหรอ
เพราะมันไม่ได้อาหาร
โอ้เห็นไหมเห็นปลาไหมสองเห็นปลาไหม
เห็นเห็น
โอ้ เอาตรงใกล้ๆดีกว่า
โอ้ย
เอ๊ะตรงนั้นกับตรงนี้อันไหนดีกว่ากันเนี่ย
มันก็เหมือนกันเนี่ย
โอ้โห
โอ้ยมาแย่งกันนะ
แล้วแล้วไอ้แล้วไอ้ไอ้ทำไมตัวนั้นไม่ยอมกินอ่ะฮะ
ตัวไหน
ไอ้ตัวเขาไอ้เหลืองเหลืองอ่ะ
ตัวขาวเหรอ
นั่นแหละ
ไม่ปลาปลาปลาดุกมันแย่งกันอยู่อะมัน
เออ
มันไม่ได้เออตัวนั้น
มันไม่ได้เหรอ แน่ไอ้ตัวเงินตัวทองไม่มาไปผสมรวมกับเขาด้วย
ไม่มาหรอก <laughs> มามาปุ๊บปลาพวกนี้ก็ตายเลย
<laughs> มา เอาเอาเอา
เออเอาไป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 หมดแล้วหมดแล้ว
โอ้โห
<laughs>
เอาสักตัวกลับวัดดีกว่ามั้ง ขอขอเอาไปทำพันธุ์สักตัวหนึ่ง โอ้อ้าวนี่เหลือก้อนสุดท้าย
ก็ดูได้
ก้อนสุดท้ายโอ้โหก้อนสุดท้าย
โอ้โอ้ยโอ้ย
ก้อนสุดท้าย เปียบ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเอามาให้ต่อ
หมด ไปดูดิขายได้ขายได้ โอ้ยหมดซ้ำหน่อยเดียวนึง